ท่านผู้ชม เห็นเกาะข้างหน้าใช่ไหมเห็นใช่ไหมน่ะไอ้เกาะที่ผมต้องไปอ่ะ ใครเชื่อมั้งถ้าผมไปถึงปุ๊บผมยึดทั้งเกาะทั้งเกาะเป็นของผม สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านในรายการ GCC นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Awakening นะครับผม ซึ่ง map นี้นะครับผมก็เลื่อน Roblox ในหน้า home ผมแล้วก็มาเจอนะครับผมเดี๋ยวผมบอกว่าเสียงแป๊บหนึ่ง อ้าวไม่โดนอีกโอ้คุณเซ็งว่ะ ซึ่ง map นี้ผมก็แบบเลื่อนหน้า home ของผมนะผมแล้วก็เจอนะครับผม ซึ่ง map นี้นะผมก็เพิ่งอัปเดตนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น map แนวอะไรแต่ผมได้เข้ามาลองเล่นท่านผู้ชมดูเวล11นะท่านผู้ชม ผมคิดว่าเป็น map ที่แบบมันฟาร์มเพลินเลยนะผมมันออกแนวคล้าย Blox Fruits นะผม ประมาณนั้นนะครับผมคิดว่ามันฟาร์มเพลินจริงนะท่านผู้ชม คือมันเล่นแก้เบื่อได้เลยจริงๆนะ ผมก็ได้ลองเล่นไปนะผม ก็ประมาณว่าให้เราไปตีพวก bandit นะผมแล้วก็มาเอาอาวุธแล้วก็ไปนี่ไปตีมันอีกนะผมจนเวล15แล้วก็ไปเกาะนู่นเกาะนี่หาผลปีศาจนะผมก็ประมาณนั้นนะ ก็เกมนี้เวลตันอยู่ที่350นะผม ผลเกิดทุกๆ45นาทีถึง60นาทีนะครับผมแล้วก็หายทุกๆ30นาทีนะครับผม และผลหน้าผมก็มีผล ดังนี้นะผมยางยืด ผลระเบิด ผล ปากี้นะผลนะครับผมกูลิ้นพันเป็นเหี้ยอะไรวะนะ แล้วผลสายฟ้าผลแมกมา ผลน้ำแข็ง ผลไฟผลสปิน แล้วผลล่องหนแล้วก็ผลเส้นได้นะครับผม นะก็เกมนี้ เมื่อคุณเกิดมาคุณจะเกิดตรงเมื่อคุณเริ่มมาคุณจะเกิดตรงนู้นนะครับผม แล้วคุณก็ เดินมานะต่อแตะต่อแตะต่อแตะไปรับ quest ได้ไปฆ่าได้เลยนะครับผม นะอันนี้คือตาราง map นะครับผม มีเวล15เวลหักแฉบ คือเกาะแรกนะผมก็ฟาร์มจนตอนแรกเวล1ฟาร์มจนถึงเวล15แล้วก็ไปเกาะนี้ เวล15ถึง60แล้วก็ไปเกาะนี้เวล60ถึง100 110แล้วก็ไปเกาะนี้เวล110ถึง180แล้วก็ไปเกาะนี้180ถึง240แล้วก็ไปต่อเนี่ย แล้วก็ไปเกาะนี้ ลิ้นพันหมดแล้วนะผมก็ฟาร์มจนเวลตันนะครับผม ถามว่าเนี่ยวันนี้พี่จะมาทำอะไรวันนี้ผมจะไม่ได้มาสอนนะผมว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่รู้อะไรดีมากกับเกมนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะ เดินสำรวจ map เล่นๆนะท่านผู้ชม แต่ก่อนสำรวจ map เดี๋ยวผมขอฆ่า bandit โชว์ก่อนขอแบบให้เวล15ก่อนเลยบอกเลย มึงมาดิครับ bandit bandit มึงมามึงมา มาดิมาเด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  ขาด มองอะไร มองอะไร เก่งจังวะไอคนนี้ ไปหรอ นี่ท่านผู้ชมดิเมื่อกี้ใครเห็นเอฟเฟกต์เนี่ยเอฟเฟกต์แบบมันสวยท่านผู้ชมแนะนำท่านผู้ชมมาเล่นกันนะผมผม skill lion sound เสียงสิงโตใช่ไหมใช่ปะ เสียงสิงโต lion sound ไม่ใช่เสียงเสือใช่เป็นเสียงเสือ มา lion sound เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรวะเมื่อกี้ย่อแล้วไปเฉยๆเหรอ อ๋อไอ้ละโอ้โห skill เดียวลืมบอกดาบราคา3,000นะผมไปซื้อกันได้นะก็ถ้าได้ดาบมาคุ้มเลยนะฟาร์มง่ายเลยอันนี้ผมก็ขอตัวฟาร์มให้ด้วยเนี่ยรู้สึกมากนะผม มันจะพีคมากเลยนะผมว่าคลิปเนี้ยเดินอยู่ดีๆอะแล้วไปเจอบทปีศาจโอ้โหสุดยอดอะ อันนี้แบบสุดจริงไปด้วย มันไม่ได้สักทีทีว่าผู้ชม จริงๆคลิปนี้อัดแล้วผู้ชมแต่ผมดันโง่เลยเปิดเสียงใหม่ต้องอัดใหม่ เฮ้ยเสร็จเว้ยแล้วว่ะ ลงไปนี่ก็จะมีกล่องไปเก็บได้นะเก็บเอาเงินไปเก็บเงินได้เลยแล้วกัน ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าใครคุมนะท่านผู้ชมก็จะรู้นะ ตายไป อะไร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  เกมนี้เอฟเฟกต์น้ำมันมีอ่ะท่านผู้ชม เห็นเกาะข้างหน้าใช่ไหมเห็นใช่ไหมน่ะไอ้เกาะที่ผมต้องไปอ่ะ ใครเชื่อมั้งถ้าผมไปถึงปุ๊บผมยึดทั้งเกาะทั้งเกาะเป็นของผม
What the fuck?
ใครวะนะ อ๋อเซสปอนเซสปอนเลยชับ ยี่ ยี่ฮ่าฮู้ อันนี้เป็นเกาะลิงใช่หรือเปล่า อ้าว ฆ่าหมี มึงมาดิมึงคิดว่ามึงเก่งขนาดไหนวะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงปืน อ้าว อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยโดนล้าต่อหน้าต่อตา อุ้ยชิราหมีต่อยโคตรแรง โอ้โหความฝันเกาะนี้กูเป็นไปไม่ได้ละแค่หมีตัวเดียวกูยังจะเกือบตาย ถ้าผมไปถึงปุ๊บผมยึดทั้งเกาะทั้งเกาะเป็นของผมทั้งเกาะเป็นของผมทั้งเกาะเป็นของผมถ้าผมไปถึงปุ๊บผมยึดทั้งเกาะทั้งเกาะเป็นของผม อ้าว อ้าวกูก็โดนลัด ท่านผู้ชมดูดิเขาฟาร์มด้วยปืนทุกคนเลยอ่ะ กูเป็นแกะดำคนเดียวอ่ะ ไอ้ชี้ยิงกันเองแล้วอ้าวอ้าวยิงกันเองอ้าว
เจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
อ้าวเอากูตาย โอ้หมีตัวเดียวกูยังสู้ไม่ได้ ทั้งเกาะกูจะสู้ใครได้วะเนี่ย เฮ้ยของกูเฮ้ยอ้าว กูไม่ไหวนะเว้ยไอสัตว์ทั้งก่อนอ่ะมึงมามึงมา กูให้มึงทั้งก่อนเลยมึงมา มึงมา เจ็บไปดีเจ็บไปดีอุ้ยอุ้ยโดนมันสวนเอาเอ็นนี่อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะ มึงมาดิครับ ไอสัตว์นี่อยู่ดีไม่ว่าดีไงอยู่ดีไม่ว่าดีไง ทำเป็นชูแอค แอคขี้หน้านะมึงอะ ทำอะไรกูก็มี พลังขึ้นเต่าอื้อมึงมามึงจะมาวัดดาบกับกู กูรู้สิทธิ์มีฮอกรู้จักปะ รู้จักปะรู้จักตายเหี่ยวหรือเปล่า บับ มึงมาผู้เล่นใหม่ปะทะผู้เล่นเก่าเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ดิ มาอุ้ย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 เจ็บคู่นะเจ็บคู่นะ มึงมาดิมาแลกกันดิ เอื้อ ตาย ตายไปดิ ตายไป The winner is she yeah yeah. อุ้ยเชี่ย สัตว์นี่ เย้ฆ่าหมีได้แล้ว โอ้กูแพ้หมีละไอ้เชี่ยหมีแม่งเก่ง สัตว์ มันปรับหมีเกินไปหรือเปล่า ไอ้ชิ้นนี้ก็รัดหมีกูจัง เพลงมันก็ขึ้นตลอด โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยหมีตัวเดียวก็รอดสักกูเลือด88
何？
อ่ะกูตายโอ้อะไร โอเคท่านผู้ชมผมคิดว่าถ้าผมพูดเงี้ย ท่านผู้ชมจะไม่รู้สึกถึงความสนุกของมันเอาเป็นว่าใครอยากเล่นแมปนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะผม โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
何？
Hold on and never let go. Oh, hero too. I am a hero too. My heart is set, and I won't back down. Hero too. Strength doesn't make a hero.